ที่อะไรมาว่า
ชีจอยครับ เจ็ดสิบบาทครับผม
เออ เยี่ย
ครับ
อันนี้เออ
นี่ฮะเจ็ดสิบบาทของแม่ชีจอยทองคำเนี่ยเจ็ดสิบบาท
แม่ชีจอยขอกราบร้อนถวาย เจดาลูกศิษย์หลวงปู่สังวาเสวโก เนื่องในวันสำคัญ วิสาขบูชานี้ ด้วยทองคำน้ำหนักเจ็ดสิบบาท ขออานิสงส์ผลบุญ
เส้นใหญ่อะ
กราบถวายหลวงตาโปรดเมตตารักษา ธาตุขันธ์ทรงอิทธิบาทสี่ ที่อยู่โปรดสัตว์โลกถึงร้อยยี่สิบปี พระราชาใบสมบูรณ์ด้วยเถิด
สาธุ
อืมอ่า
ถวายพระขาวหนึ่งพัดด้วยนะครับ
เหรอ
อ๋อ
สองวาน
หลวงหลวงปู่สังวานมรณภาพครบห้าปีวันวิสาขะ
ไป
บูชาปู่สังวาน
โอ้
แขนซ้ายหลวงตา
อืม เออเออ
ถวายหลวงตาหนึ่งล้านครับ
สาธุ
ถวายหนึ่งล้านสร้างโรงพยาบาลหนึ่งล้านครับ
เหรอ เหรอ
สร้างโรงพยาบาลหนึ่งล้านถวายหลวงตาหนึ่งหมื่น
เหมือนกันแล้ว
เหมือนกัน
มันจะไปแยกธนาคาร
เหรอ
เอาไว้ที่หลวงตาเหมือนกันแล้วครับเช็คแล้วเสร็จแล้วเดี๋ยวชูเขาไปแยกที่ธนาคารเอง แต่เข้าเข้าบัญชีหลวงตาทั้งนั้นแหละครับ ทั้งสงเคราะห์โลกทั้งสร้างโรงพยาบาลนะครับ
ไอ้นี่
ครับเหมือนกันแล้วครับเอาไว้
ที่ไหนว่า
ครับก็มีโรงพยาบาลหนึ่งล้านกับสงเคราะห์โลกหนึ่งหมื่น
ไว้ด้วยกันเลย
เหรอ
โรงพยาบาลหนึ่งล้านครับ เขาเขาเขียนเหมือนกันครับแล้วแต่พระอาจารย์
เพราะว่า
เขียนชื่อพระอาจารย์เหมือนกัน
เหมือนว่าเหรอ
ครับหนึ่งล้าน
ต้องมาเราตาย
อันนี้หนึ่งล้านบาท
คือเอาเอาเข้าอะไรเข้า
เดี๋ยวจะจะแยกเข้าโรงพยาบาลไหมครับหนึ่งล้าน
หืม
หนึ่งล้านจะแยกเข้าโรงพยาบาลไหมครับ เขาบอกว่าเข้าโรงพยาบาลหนึ่งล้าน
เข้าแล้วเข้าตัว
และครับ
รวม
เรามีเข้าอะไรเข้าบดเลย
รวมไว้ด้วยกันนี่เดี๋ยวเขาไปแยกเอง เดี๋ยวเขาแยกเอง
เราไม่เคยสนใจกับเราแม้แต่ตามเลยว่า
ครับครับ
มีเข้าอะไรเข้าบดเข้าบด เข้าไปขายไปกันอยู่เข้าไป กับข้างนอกก็เวลาพอๆกันหรือว่าคนบ้าเขาว่าอยู่ดูที่ ถ้าสายข้างในแย่หมดเลยฉันข้างนอก คือผู้หลังก็แย่หมด เมื่อทำใจอะไรข้างนอก เขาทำใจอะไรไม่พอ วันนี้เป็นวันวิสาขบูชา
ครับผม
วันวิสาขบูชา วันพระพุทธเจ้า ก็สู่ ตรัสรู้ปรินิพพาน เป็นวันเดียวกัน ใช่ไหม
ครับผม
ครับ
แล้วก็สู่เรื่องหกเพลง ตรัสรู้เดือนหกเคย
ครับผม
ปรินิพพานก็เดือนหกเคยพระพุทธเจ้า
ที่หลวงตาออกสงเคราะห์ทุกวันทุกวันเนี่ย
เออเออเออ
ให้เอาของไปให้ให้เงินโรงพยาบาลแห่งละสองหมื่น
เออใช่ ใช่ เออ เราไปว่าเรา เราก็สองหมื่นสองหมื่นทุกโลก
โรงละสองหมื่นครับ ครับ
เราไปวันไหนสองหมื่นสองหมื่น เอาของเต็มรถเทบัว
ครับ
จันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์ห้าวัน โรงพยาบาล ห้าวัน เสาร์อาทิตย์พัก ไปทำที่อื่นนะ
ครับ
อาจารย์คารพุธพฤหัสศุกร์นี่ตามโรงพยาบาลไป ให้เต็มรถเต็มรถเสมอกันหมดเทปัวเสียปัวบอกเงินให้สองหมื่นสองหมื่นสอง ไอ้อย่างนั้นตลอดเลย เราพอใจ ในการช่วย ชาติเท่านี้ ชาติกับชาติมนุษย์เราละ ครอบไปบนโลกธาตุ เราช่วยเต็มกำลังความสามารถ ไม่มีอะไรติดเนื้อติดตัวเราเลยเราไม่เอา
ครับ
เราพอทุกอย่างแล้วอยู่ในหัวใจเรา ตั้งแต่วันบำเพ็ญมาไม่มีอะไรบกบางพูดให้ชัดกันนะบรรดาพี่น้องทั้งหลายการบำเพ็ญของการกุศลเราเต็มหัวใจแล้วเราไม่เอาอะไรอยากทำแบบนี้เราจะค้นขวายเราจะเอาบุญเอากุศลไม่ เราพอเราบอกโก้ นี่นะพูดให้ฟังชัดเจนเลยพอเมื่อถึงขั้นพอพอกิเลสไม่พอได้เท่าไรเหมือนใส่ได้เชื้อใส่เข้าไป เปลวจุดเมฆ ไฟได้เชื้อกิเลส ได้เชื้อไปอย่างนั้นแหละ ถ้าทำได้เชื้อแล้วก็ สงบเงียบเลยไปอย่างนั้น ดีพอไม่เอาอะไร ถ้าจะไหลฟังฟังอะไร ถ้าปฏิบัติบำเพ็ญมาแทบเป็นแทบตาย บางครั้งถึงขั้นจะสลบสลายการปฏิบัติตัวเองดัดสันดานกิเลสนะ เอาจนแทบเป็นแทบตาย พอฟื้นตัวมาแล้วก็มาสั่งสอนสัตว์โลกนี่แหละ วันฟื้นตัวก็วันที่สิบห้าพฤษภาคม สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสามนี่วันฟื้นตัวว่ากิเลสหมอบราบเลย วันที่วันที่สิบห้าพฤษภาคมสองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม หลังวัดดอยธรรมเจดีย์เราไม่ได้ลืมนะเพราะเรื่องเหล่านี้ไม่ใช่เรื่องเล็กน้อยกิเลสมันครอบหัวใจสัตว์โลกนี่ให้ตายกองกันมีแต่กิเลสนั้นฟาดกิเลสบ้วนเสือแล้วให้กิเลสตายกองกันเข้าใจไหม แต่ก่อนเห็นแต่เราตายกองกัน เอาให้มันถึงขนาดนั้นเลยเดี๋ยวได้มาพูดให้พี่น้องหลายฟังพูดด้วยความพอทุกอย่างเรา เราไม่บกพร่องการวิ่งเต้นอยู่ตลอดเวลาเลยเราไม่เอาอะไร ไม่บกพร่องหัวใจเต็มแล้วทำกับใจเป็นอันเดียวกัน เรียกว่าเป็นธรรมธาตุแล้ว หัวใจนี้บำเพ็ญก็มาเต็มที่แล้วจะกล่าวอย่างอื่นได้ไม่ไม่เหมาะสมเพราะว่านิพพานเที่ยงกับธรรมธาตุเข้ากันได้ปุ๊บเลย เมื่อเข้าถึงจุดนี้แล้วไม่หาอะไรแล้ว เรียกว่าธรรมทานให้พากันบำเพ็ญและพี่น้องทั้งหลายไม่ว่าหัวใจใดต้องการความช่วยเหลือต้องการความสุขความเจริญด้วยกันเพราะฉะนั้นจึงต้องการบุญกุศลเพื่อหนุนตนให้หลุดพ้นจากทุกข์โดยลำดับลำดาไปแม้จะเกิดก็เกิดในสถานที่เหมาะสม ไม่ตกระกำลำบากนะให้เกิดในสัตว์ทั้งหลายเกิดเกิดไม่เหมือนกันนะ เกิดได้รับความทุกข์ความยากลำบากลำบากจนกระทั่งบรรตายถ้าตายแล้วเกิดอีกเป็นอีกเลย คนมีบาปไปแล้วกัน คนมีบุญตาเกิดที่ไหนก็มีแต่ความสมบูรณ์พูนผลให้จำหมดทุกคนนะ วันนี้ก็เป็นวันวิสาขบูชา พระพุทธเจ้าประสูติตรัสรู้ปรินิพพาน เป็นวันเดียวกันนี้ ประสูติก็วันนี้ละเดือนหกเพ็ญ ตรัสรู้ก็วันเดือนหกเพ็ญปรินิพพานก็วันเดือนหกเพ็ญพระพุทธเจ้า สามระยะนี้อยู่ในวันเดียวกันนี้แหละ เราได้กราบไหว้ท่านเป็นขวัญตาขวัญใจเราจะพากันที่เกียจขี้ข้านนะการสร้างความดีงามนี้กิเลสมันดึงไว้ดึงไว้มันไม่อยากให้สร้างนะ ถ้าว่าไปตกนรกโบกไว้เลยมันใสไปเลย ลงไปเรื่อยๆเลยนะ กิเลสมันชอบทางต่ำ ธรรมะสูงต้องเรียนรู้ขึ้นเรื่อยๆกิเลสชอบทางต่ำไหลลงเรื่อยไหลลงเรื่อยทางการจำว่าได้ วันนี้คนเต็มศาลา นี่เห็นไหมศาลาหลังใหญ่ๆวันนี้แน่นหมดเลย แน่นหมดศาลาหลังวันนี้เป็นวันวิสาขบูชา เป็นวันใหญ่โตของพระพุทธเจ้าประสูติตรัสรู้ปรินิพพานก็คือวันนี้แหละ วันวิสาขบูชาเลย แล้วไปกลับไปถึงบ้านถึงเรือนอยู่ในวัดแต่ว่าก็ให้พากันภาวนาวันนี้เป็นวันอบรมใจใจมันดีมันดีเหมือนลิงเหมือนข้างมานานแสนนานตื่นนอนขึ้นดีดแล้วจนกระทั่งหลับเอาความหลับระงับความดีดดิ้นของจิต ในวันนี้เอาธรรมระงับความดีดดิ้นของจิตให้มันอยู่ในความสงบร่มเย็นสบาย สบายมากนะจิตเนี่ยเมื่อถึงขั้นสบายสบายมากเนี่ยที่ได้พูดให้พี่น้องหลายฟังเนี่ยเทศว่างๆกว่านี้เราพอแล้วนะทุกอย่างเรื่องธรรมเราไม่หาธรรม นิพพานเราก็ไม่หาใครจะว่าเราโอ้เราอวดก็โอ้อวดมันเต็มอยู่ในหัวใจหมดแล้วคำว่าพอพอหมด ไม่เอาอะไรทางนั้นแหละเรียกว่าพอ นิพพานคือเบอร์พอความสิ้นกิเลสแล้วคือเบอร์พอกิเลสคือตัวอยากตัวทะเยอทะยานได้เท่าไรไม่พอไม่พอเหมือนไฟได้เชื้อใส่เชื้อเข้าไปเท่าไรเปลวลุกจุดเมฆ อะไรใส่อะไรได้อะไรรวยเข้าไปให้กิเลสอะไรมันยิ่ง ส่งเปลวไปถึงเมฆ เปลวกิเลส ถ้าเปลวของธรรมเราสงบเย็นสงบเย็นให้พากันอบรมทำให้พอใจนะให้พอใจถ้าเข้าสู่ใจแล้วพอ ถ้ากิเลสเข้าสู่ใจไม่มีคำว่าพอตายแล้วเกิดเกิดแล้วตายจมเท่าไหร่ก็ไม่พอเรื่องของกิเลสไม่มีคำว่าพอเรื่องของธรรมแล้วพอเป็นลำดับลำดับลำดับพอสุดยอด ถึงขั้น ที่ว่าธรรมธาตุนั่นแหละกิเลสการบำเพ็ญธรรมใจเราถึงธรรมธาตุ เรียกว่าถึงนิพพานเที่ยง นิพพานเที่ยงกับธรรมธาตุอันเดียวกัน ถึงนี้แล้วพอ พอตลอดตะกับตะการนิพพานเที่ยงนั่นแหละพระเจ้าวนะที่นี่จะให้พอแล้วก็จะไปแล้ว
สาธุ
ให้จะให้พอเสร็จแล้วนะ
ก็บอก
เสร็จแล้วก็ให้พอ
หมายเช็คครับ
เออให้พอแล้วก็ไปธุระของเรา ไปธุระของเราไม่อยู่แล้ว
ต้องทำวันนี้ครับต้องทำวันนี้ครับ
เพราะ เหรอ ว่าแปดพุทธ แปดพฤษภาคมสองพันสี่ร้อยห้าสิบสอง ทองคำที่ได้เช้าวันนี้ หนึ่งกิโลห้าสิบห้าบาทเก้าสิบสี่สตางค์
สาธุ
ทองคำ ทองคำที่ได้เช้าวันนี้นะได้หนึ่งกิโล ห้าสิบห้าบาทเก้าสิบสี่สตางค์นะทอง นี่แหละพระพี่เราหาไว้ เพื่อ ลูกหลานของเราจะได้สืบทอดต่อไป เราพยายามค้นคว้าทุกด้านทุกทางเข้าสู่ส่วนรวมและเพื่อลูกเพื่อหลานของเรา จะได้มีหลักเกณฑ์เป็นร่มโพธิ์ร่มไทร ใจได้รับความอบอุ่น เมื่อมีผู้หามาให้แล้วอย่างพ่อแม่ปู่ย่าตายายหาให้ลูกให้หลานนั่นแหละ อันนี้ก็แบบเดียวกัน เอาอันนี้ ปัจจัยนี้เอาส่งเข้ามาสิมา ต่อจากนี้ก็ใจพอ เอาบรรยายมา ให้มีอะไรเท่าไรเท่าไรว่ามา
หน้าดูจะมาก็ ไม่หมด
เออ เอาอ่าน มา ว่าแล้วนะอ่านฟัง แม่จะดีโลหิตดี ครับพวกข้าราชประชาชนจากทั่วสารทิศ กราบ ขอบูชาธาตุขันธ์องค์หลวงตา กราบขอรับถวายปัจจัยบูชา คุณ แด่ องค์พระหลวงตาเป็นจำนวนเงิน สี่หมื่น
ครับ
เฮ้
อ๋ออันนี้สี่หมื่น
สี่หมื่นสามร้อยสี่บาท รวมทั้งสิ้น เป็นเงินห้าหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยห้าสิบบาท แล้วมีอะไรอีก เออ อันนี้ขอรับถวายวันวิสาขบูชา คณะ คุณแม่จันดีกับลูก ศิษย์ทั้งหลายมาทุกสารทิศนะ ก็ขอรับถวายปัจจัยบูชา คุณแด่พระหลวงตา เพื่อร่วมสมทบสร้างตึกโสภา และประชาชนผู้เจ็บไข้ได้ป่วยอยู่โรงพยาบาลศูนย์อุดรธานี เป็นเงิน หนึ่งหมื่นเจ็ดพันหกร้อยสี่สิบบาทใช่ไหม
ครับผม
เออเอาละสาธุอนุโมทนาละ อ๋อเหนื่อยเหมือนกันวัน เหนื่อยเหนื่อยเหมือนกัน มันเหนื่อยทุกวันแล้วเราจะไปรอเลย ไม่นั่งเหนื่อยรอ รอไปเลย รอสงบอารมณ์ไปเรื่อย
ครับ
เอามีอะไรบ้างก็ว่าเราจะให้พ่อ มีแปดโมง ยี่สิบสามนาที ก็ยังไม่สายเท่าไหร่แล้วนะ วันนี้เป็นวันวิสาขบูชาให้พระกันภาวนาละ อยู่ที่ไหนสงบใจด้วยธรรมด้วยธรรม พุทโธธัมโมสังโฆให้ถูกกับใจ ใจจะสว่างสวัยเย็น โสใจสารธรรมเขา สวมแล้วทำกับใจเป็นเดียวกันแล้วสว่างจ้าตลอด
ห้าสามหกสี่
ไม่มีอะไรจะสว่างจ้ายิ่งกว่าใจกับธรรมเป็นเดียวกัน ดวงธรรมดวงใจอันเดียวกันสว่างจ้า อย่างนั้นแหละ เอาเอาใส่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  ฮะ
ทองคำสามบาท
ฮะ
ทองคำสามบาท
เออ
วิ่ง
สามบาทพอใจพอใจ
จะพอใจ
เออเราพอใจมากทีเดียว เราขับไปถึงสามบาท เออ แล้วก็อะไรต่ออะไรอีก เออไม่ให้พอ เสร็จเสร็จแล้วเราจะให้พอ แล้วพูดอย่างนี้ออกทั่วประเทศไทย
ครับ
ออกทั่วประเทศไทย
ออกครับ
แต่วันนี้ก็ไม่ได้เทศเข้มข้นอะไรบ้างนะ
แล้วก็
ที่เทศที่ออกทั่วประเทศไทย ที่ดูอย่างเราพูดอยู่ที่ศาลา พอจะไปที่นั่นที่นี่พอไปถึงที่เรากำหนดว่าจะไปพอไปถึงที่ไหนแล้วคนแน่นหมดเลยแล้วมันมายังไงต่อไงก็ท่านพูดวิทยุบนเช้านี้ โอ้อย่างนั้นเลยวะ วิทยุพูดพูดเลยนะ เราจะไปที่นั่นที่นี่ ไปถึงแล้วเต็มหมดเลยนะเช่นอย่างไปโคราช ไปเยี่ยมท่านอุทัยเลย
ครับ
แน่นหมดเลยไม่ใช่ร้อยคน เสียงนี่มันดังไกลแล้วก็มีแต่เหนื่อยอะไรละ วันเลยวันเลยเหนื่อย ค่อยเหนื่อยลงนะอ่อนอ่อน อายุนี่เก้าสิบหกปีนี่สเต็ม
สิงหาสิบสองสิงหา
วันที่สิบสองสิงหา
ครับ
เก้าสิบหก วันที่สิบสองสิงหาข้างหน้านี้
สามเดือนเนี่ย อีกสามเดือนนะครับ
เต็มเก้าสิบหกปี เท่าไรเราก็ไม่เคยสนใจกับมันละ เท่านั้นปีเท่านี้เดือนเขาว่าเขาบ้าของเขาไปที่จะให้ดีใจเสียใจกับ มืดกับแจ้งเราไม่มี อยู่ที่บทมืดกับแจ้งอะไรต่ออะไรโลกธาตุมารวมอยู่ที่ใจหมดทุกข์ก็มารวมที่ใจสุขมารวมที่ใจ ถ้าได้สุขเต็มหัวใจแล้วเต็มจ้าหมดเลยนะ เอาละให้ให้พร ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรติสาคลัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติอิชิตังปฏิตังตมหังคิปเมวะสมิจโต สัพเพปุเรตุสังกปา จัตโทปนารโสยถาวริโชติ อรโสยถาสัพพิติโยวิวัจจันตุสัพ พะโรโค วินัสตุมาเตภวัตวันตรายโย สุขีทีฆายุโกภวะ อภิวาทนสีลิสนิจังพุทธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวาทานเต อายุวโนสุขังภาลัง เออ มีอะไรจัดใส่ อะไรแล้วเอาไปถวายวัดสุทธาวาส
ครับ
ทายทาน
ครับ
เราจัดจากวัดเราเอาไปถวาย
ครับผม
วัดสุทธาวาสวันนี้เราจะไปวัดสุทธาวาส มีอะไรก็แล้วก็จัดไปถวายเขา วัดสุทธาวาสนี่แล้วไปสักคนแล้ว
ครับผม ได้สั่ง
แล้ว แล้ว
ได้สั่งแล้วครับผม
ไหนก่อน
ได้สั่งแล้วไปสกลวันนี้ไปสกลได้สั่งให้เอาของขึ้นรถครับผม ให้เอาของขึ้นรถนะฮะ ของที่จะไปสุทธาวาส จะให้เอาของขึ้นรถแล้วก็เตรียมไป เตรียมเอารถไปสกลนะฮะไปสุทธาวาส
แต่ว่าเออเออเออมีอะไรก็ให้ตามนั้นแหละเพราะเราเคยให้บ่อยๆเหรอ
ครับ ครับครับ ครับก็ก็ครบอาทิตย์พอดีฮะ ครบอาทิตย์พอดีอาทิตย์ที่แล้วก็วันที่วันวันศุกร์หรือเสาร์นะ
เออเออ เออ
ครับวันนี้ก็ครบอาทิตย์ครับ
เดี๋ยว เราก็ตักของใส่รถแล้วไป
ครับ ครับผม
ไปสุทธาวาส
ครับผม
เออ ไปสุทธาวาส ไปกราบพ่อแม่ครูอาจารย์บ้านที่ที่ที่สุทธาวาส ไปกราบแล้วก็กลับมา แล้วของเรามีอะไรเราก็เอาไป
ครับ ครับก็พวก
ถวายพระอย่างว่า
พวกที่เคยจัดครับผม
ขโมยฮะมันเข้ามาขโมยพวกเงินทองของญาติโยมที่เขามาภาวนาอยู่ในทางฝ่ายผู้หญิงนะครับ
ไปขโมย
ครับเขามาขโมยตอนเขานั่งภาวนามันก็มาล้วงเอา แล้วก็เขาเอะอะกันมันก็หนีไปขโมยกดไอ้แค่นู้นแค่นี้ไปเรื่อยไปมันไม่กลัวเลย
เออ เมื่อคืนนี่เหรอ
สองวันแล้วใช่ไหม
กลางคืนหรือกลางวัน
กลางคืนครับมากลางคืน
มาเมื่อคืนนี่เหรอ แล้วประตูก็ปิดไว้ปิดมันมันมาไง ใครกับเจ้ากับทางปิดประตูประตู
เมื่อสองวันก่อน
ปีนกำแพงก็ปีนเขาบอกปีนกำแพงเข้ามา
นั่นแน่ รู้ด้วยเหรอ
โอ้มันปีนกำแพง
แต่ป้องกันไม่ได้รู้
เหรอ เออ
เดี๋ยวเขาออกบอกอบตแล้ว บอกอบตแล้วให้เขาเขาดูแล อบตเนี่ยเนี่ย
ให้ดูแลเลย อบตมันเป็นขอนทุบอยู่มัน เรื่องอะไรดีที่เขาขึ้นเขาไม่ขึ้นขอนทุบขี้รถลงไปแล้วเขาถึงไปยังว่าดีอยู่ เออไปละมัน มันมีทุกแบบ
อย่าเก็บทองไว้ในตัวดิ
คนชั่วคนดี มีสะปนกันไปทุกแบบ
ให้หลวงตาถวายหลวงตาหมด
เออ
บอก อย่าเก็บทองไว้กับตัวเอามาทำบุญได้หมดจะได้ ฝากไว้
อย่าว่าเป็นบ้าเลย เอาบ้าเข้าไปเรามีของเราบ้างแล้วนี่เรายังจะขนไปทานอยู่แล้วไปเอา
ลูกชายคุณประภัยพร ฝากมา ถวาย สงเคราะห์โลก สองพัน แล้วก็โรงพยาบาล สองพัน ครับ
เออพอใจอันนี้พอใจ ต่อนั้นจะยุ่ง เข้าใจไหมอันนี้พอใจแล้วนอกจากนั้นอย่ายุ่งเนาะ
อย่ายุ่งอย่ายุ่ง อย่ายุ่ง
อ่า
ใบอนุโมทนาครับ จะออกใบอนุโม ออกใบอนุโมทนาให้เขาเขาขอ ใบอนุโมทนา ครับผม
เราให้พอเลย
ว่า ให้แล้วเรียบ
ให้แล้วครับ
ให้ให้
ให้เรียบร้อยแล้วครับผม
ให้ให้แล้วนะเอองั้นก็ยังเหลือก็ยังไม่เพ่งเนาะ
ครับ
<laughs> อ่าพูดแล้วงั้นลืมแล้วเหลือจะมาให้พออีก มันเป็นอะไรใส่ เดี๋ยวความจำ พวกเข้ามาโยนเข้ามา ไปไหนมาเฮ้ยเราไปไหนมาต้องขาหมู่เพื่อนนะทั้งทั้งที่เราไปมา
บอก
จะลืมย้อนหลังไปได้ว่าไปไหนมาไปอะไร
บอกจนทั่วแล้วไม่ได้ยิน
มัน ความจำมันเหมือนใบไม้ กิ่งไม้มันลดมันร่วงไปเรื่อยเรื่อย
จะทั่วยังจะถาม
ต้นลำมันยังดีแต่ใบมันก็ร่วงไปอันนี้จิตใจก็ยังดี แต่ความจดจำที่เป็นอาการของจิตมันลดมันร่วงของมันความจดจำมันทำผ่านว่านะ ไปละไปนะ
ครับ
ไปจะไป สุทวา
ครับผม
นะ
เตรียมแล้วครับ
เออเที่ยวแล้วไปสุทวา
เตรียมของ
มีอะไรบ้างก็ไปนะฮะ มีอะไรบ้างไปสุทวา
ครับก็พวกข้าวน้ำปลาน้ำมันน้ำตาล
ตำรวจ
เออเออเออ
ตำรวจไทย
ขนมครับผม
เออ
ครับ
เอาไปสุทวา
ขโมยอะไรไป
ครับผม
เอาถวาย
ไม่แจ้งเหรอ
วัด เนอะ เอาว่าถวายวัดสุทวาเลยไป ขอมาถวายวัดสุทวา
ตำรวจเจาะ
วัดสุทวากับวัดพ่อวัดแม่ของเรา เพราะว่ากับไปสุทวาจึงมันอยู่เลยนะ หลวงปู่ว่าอยู่ที่นั่น สร้างวัด ป่าตัวว่าของหลวงปู่ว่าหลวงปู่เขาสร้าง วัดนี้เป็นวัดยักษ์ใหญ่คือหลวงปู่ว่าหลวงปู่เสาเป็นยักษ์เหมือน แล้วผมแม่ปู่ตาบ้างแม่แม่ภาพ ก็มามรณภาพที่สุทธาวาส เพราะเราจึงไปเข้าออกเข้ามา เดี๋ยวเดี๋ยว เอาไปเราจะเตรียมไป เตรียมไปเยอะอ๋ออ๋อ เราจะไปสุทธาวาส